ซีอิ๊วหอมนะครับ ตั้งอยู่ที่ตรงเกษตรนวมินทร์ถนนประเสริฐมนูกิจ อยู่ตรงหน้าร้านตามใจปรารถนาเลย ร้านเปิดวันที่ 7 มิถุนาผมไม่ได้มีโอกาสมาเปิด เพราะว่าอุบัติเหตุก็คือรถจักรยานไฟฟ้าล้มนะครับ แล้วก็ทำให้กระดูกซี่โครงหัก ที่น่ากลัวที่สุดคือการที่ปอดมันจะแฟบ ต้องขอโทษจริงๆผมไม่สามารถเดินทางไปถ่ายคลิปได้ สวัสดีครับ เราอยู่ที่ร้านซีอิ๊วหอมนะครับ ก็วันนี้ผมก็ได้มาที่ร้านเป็นวันแรก หลังจากที่เปิดร้านไป ถามว่าทำไมนะเหรอ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอ่ะมาดูตรงนี้ก่อน นี่ก็คือส่วนในครัว แล้วก็คราวนี้คือหน้าร้านตอนนี้กำลังยุ่งมาก เพราะว่าออเดอร์เยอะจริง ๆนะครับ คือต้องบอกว่าที่เพิ่งมาร้านวันแรกเนี่ย วันนี้เป็นวันที่กลางๆเดือนและจะปลายเดือนแล้ว เพราะว่าผมประสบอุบัติเหตุตั้งแต่วันที่ 6 มิถุนาร้านเปิดวันที่ 7 มิถุนา ผมไม่ได้มีโอกาสมาเปิดร้านนะครับ ไม่ได้เปิดร้านที่นี่ที่ซีอิ๊วหอมตรงนี้เพราะว่าอุบัติเหตุก็คือรถจักรยานไฟฟ้าล้มนะครับ แล้วก็ทำให้กระดูกซี่โครงหักสี่ซี่นอนโรงพยาบาลอยู่เกือบอาทิตย์ แล้วก็ตอนนี้ยังไม่ได้หายดีนะครับ อีก 3 เดือนกว่าจะดีขึ้น ตอนนี้ก็แค่กินยาแก้ปวด เพราะว่าการที่ซี่โครงหักเนี่ย มันไม่สามารถที่จะ ไปผ่าตัดได้ เพราะว่ามันหักแบบเหลื่อมอย่างเงี้ยมันไม่ได้หักแบบละเอียดมาก ถ้าเป็นหักละเอียดเนี่ยหมอเขาก็จะผ่าตัด แต่อันนี้เราไม่ได้หักละเอียดมันหักแบบหักเห็นน่ะหักเหลื่อมอ่ะเพราะว่าหนึ่งเลยคือ น้ำหนักตัวผมเยอะนะครับ เวลาล้มลงไปเนี่ยมันเอาซี่โครงไปกระแทกก็สี่ซี่เรียบร้อยเลย ก็ที่น่ากลัวที่สุดคือการที่ปอดมันจะแฟบ เพราะว่ากระดูกมันจะไปทิ่มปอดทำให้ปอดแฟบ ตอนนี้ก็เลยกลับมารักษาตัวที่บ้านต่อได้ แต่ว่าก็ต้องระมัดระวังต้องเดินช้าขึ้นอะไรช้าขึ้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคลิปที่ออก YouTube อยู่ทุกวันนี้ต้องขอโทษจริงๆว่าต้องขอเป็นคลิปเก่าๆที่มายำรวมกันเพราะว่าผมไม่สามารถเดินทางไปถ่ายคลิปได้ไกลๆ ห้ามขึ้นเครื่องบิน 3 เดือน แล้วก็ห้ามมีกิจกรรมทางน้ำห้าม ทุกอย่างเยอะแยะมากมายคือสรุปง่ายๆคือให้อยู่บ้าน แล้วก็ทำตัวนิ่งๆไว้เพื่อให้กระดูกมันสมานเอง อันนี้มันคือเหตุผลที่ทำไมหลายคนต้องดูคลิปแล้วทำไมเอ๊ะจะเป็นคลิปเก่าอยู่อะไรเงี้ยสมัยแต่ผมตัวใหญ่ๆนะซีอิ๊วหอมวันนี้ก็ออเดอร์นะครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 9 โมงเช้าดูออเดอร์ฮะ เป็นร้อยห่อแล้วนะครับถุงก็เป็นอย่างนี้ยังไม่ได้โปรโมทร้านตัวเองเลย ให้คนอื่นเขาโปรโมทไปเยอะแยะแล้วอันนี้คือไก่1ตัว230 บาทเป็ด1ตัว480ก็จะได้ถุงแบบนี้เป็นถุง เก็บความร้อนนะครับแบบนี้แล้วก็จะได้อะไรด้วยข้างใน1ตัว ไปอย่างนี้ ปึ๊บโอ้โหยกแขนก็ไม่ค่อยขึ้นเพราะว่า เจ็บคือหายใจยังเจ็บอ่ะคือช่วงนี้ต้องแบบต้องรักษาตัวเองจริงๆอันนี้คือเป็ด1ตัวคือ2กล่องนะ ซีอิ๊ว2ถุง นะครับอันนี้คือโอ้โหต้องบอกว่าราดก่อนก็ราดอย่างละกล่องเนี่ยราดเข้าไปก่อนนี่ราดเข้าไปอย่างละกล่องแล้วก็อันนี้ก็เปิดแล้วก็บีบเอาเก็บไว้กินได้แช่ตู้เย็น นี่เป็นน้ำจิ้ม4รสคือเยอะ นะแล้วก็ได้อะไรอีกได้ถุงมือ อย่างหนาเลยผมก็กินเองที่บ้านก็แกะถุงมือแล้วก็กินนะครับ นะแล้วก็ได้ผ้ากันเปื้อนด้วย ผ้ากันเปื้อนนี่เดี๋ยวแกะให้ดู ก็นี่เลย นี่ กันเปื้อนผ้ากันเปื้อน และถุงมือ กินได้เลยฉีกกินข้าวก็มีให้นะครับข้าว15 บาทนี่ไปอย่างนี้ นี่คือ1ถุง ไก่ก็ไปอย่างนี้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าครึ่งตัวเนี่ยต้องขออนุญาตว่าอาจจะไม่ได้ถุงนะครับเพราะต้นทุนมันสูงแล้วก็ผ้ากันเปื้อนก็ไม่ได้นะครับถุงมือก็ไม่ได้เพราะนั้นซื้อเต็มตัวจะได้แพ็กเกจแบบเต็มๆอย่างนี้ นะ
อยากได้ถุงไม่ขอซื้อได้ไหม
ขอเอาถุงซื้อแยกฮะถุง30 บาท
จะมีขายใช่ไหมอยากได้
มีขายทุกอย่างมีขายแยกหมดน้ำส้มเอาน้ำส้มมา น้ำส้มโอ้โหต้องเรียกว่าถ้าเป็นซิก้านี่เขาเรียกโรบุสโตโอ้ อ้วนแน่นแน่ส้มหอมสดชื่น โอ้โห กินแบบ เสียบหลอดเนี่ยเอาหลอดมาดูหน่อยดิเอาลูกค้ามารอหน้าร้านแล้วเร็วเขาสั่งไว้อันนี้ ถ้า2ขวด ก็ไปอย่างนี้มีถุงพิเศษให้อีก ดูดิไป2ขวดโอ้น้ำส้มนี่ น้ำส้มหอมสดชื่น95 บาท อ่ะ1ขวดอ่ะนี่ถ้าข้าวไปอย่างนี้ช้อนส้อมก็ให้ไปเอกนี่คือ15 บาทราคาดีมากที่นี่ต้องบอกว่าซีอิ๊วหอมนี่ตั้งใจมาทำราคาให้แบบว่า เข้าถึงได้ทุกกลุ่ม ทุกรูปแบบเลยอย่าลืมว่าค่าแรงทุกวันนี้ค่าแรงขั้นต่ำ380อะไก่เนี่ย230กินได้นะถามผมนะกินได้4คนต่อมื้อแต่ถ้าคนเดียวหรือ2คนนะ วันนี้ครึ่งตัวพรุ่งนี้ครึ่งตัวสบาย กินไม่หมดเอาไปผัดทำอย่างอื่นได้อีกเมนูมีหลากหลายเยอะแยะมากมายลูกค้ามารอเต็มร้านแล้วนี่ออเดอร์ก็รอส่งนะฮะ ถ้ามาสั่งที่ร้านก็ราคานี้นี่คือราคาหน้าร้านเรียกรถมารับได้เลยนะครับหรือว่าโทรมาหา หน้าร้านแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวฉันจะมารับภายในนู้นในนี้เหมือนกันเนี่ยที่เขาจองเนี่ย เยอะแยะเลย ก็โทรมาแล้วก็หรือว่าไลน์มาว่าเดี๋ยวจะมารับหน้าร้านกี่ตัวกี่ตัวว่าไปจ่ายเงินให้เรียบร้อยนะครับที่นี่ไม่รับเงินสดนะครับรับเป็นเงินโอนเท่านั้นเพราะว่าเป็นบริษัท นะครับโฮโนจำกัด นะฮะแล้วก็อย่าวางไปเจอเพจปลอมอีกล่ะก็ไม่น่าจะมีแล้วล่ะแม่งไก่250มึงอย่าปลอมกูเลยนะขอร้องล่ะเอ้ย230เองอย่าปลอมเลยแล้วก็ที่นี่ก็มีอะไหล่ด้วยนะฮะทั้งอะไหล่เป็ดมีคอเป็ดมีตีนเป็ดนะเฮ้ยเมื่อกี้มีคนสั่งไก่แบบเต็มตัวด้วยเหรอไปยัง ไหนมาดูสิ นี่เชื่อไหมผมทำคลิปไปมีคนสั่งไก่แบบเต็มตัวไปด้วย นี่ นะ เดี๋ยวตอนศาสตร์จีนตรุษจีนนี่รับรองว่าไอ้ไหนไหนขอดูไหนดูนี่นี่ครึ่งตัวก็มีนี่เป็ดครึ่งตัวแบบไม่ต้องสับเขาก็สั่งกันก็สั่งได้เดี๋ยวเราทำให้นะครับก็ตามใจลูกค้าอ่ะเอาไป ราคาเท่ากัน ก็เดี๋ยวตอนตรุษจีนศาสตร์จีนก็จะมีไก่มีเป็ดที่แบบเต็มตัวมีทั้งหัวมีทั้งเครื่องในครบแต่อาจจะต้องเพิ่มราคาหน่อยนะแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวเขาว่ากันถ้าใครจองก่อนนะแต่ว่าวันนี้ซีอิ๊วหอมนะครับตั้งอยู่ที่ตรงเกษตรนวมินทร์ถนนประเสริฐมนูกิจอยู่ตรงหน้าร้านตามใจปรารถนาเลยใครที่สนใจก็สั่งได้ให้รถมารับได้หรือแอปต่างๆเราก็มีนะครับทั้ง Line Man Grab Robinhood แล้วก็ Shopee นะครับที่เป็น Delivery แต่ว่าราคาอาจจะต้องสูงหน่อยเพราะว่าเขาเอา GP เราตั้ง 30 กว่าเปอร์เซ็นต์เราก็ต้องบวก GP ขึ้นไปแต่ผมไม่ได้บวกราคากับลูกค้านะกำไรเท่าเดิม ซื้อหน้าร้านเท่าไหร่ผมก็ได้กำไรเนี่ยตัวยังไม่ถึง100เลยไก่ก็รู้อยู่ว่าไก่ตอนนี้แพงด้วยกำไรตัวไม่ถึง100แต่ตั้งใจจะทำเพราะว่าหน้าร้านเราซื้อกลับอย่างเดียวนะครับเป็นแบบ to go เอาไปกินที่บ้านเอาไปฝากคนนู้นคนนี้ดูถุงก็คุ้มแล้วดูสิ ยัมมี่ยัมมี่โอ้ ไปดีกว่าเดี๋ยวไปรักษาตัวก่อนขอบคุณมากครับแล้วเดี๋ยวจะเจอกันถ้าไหวเมื่อไหร่เดี๋ยวจะออกไปเดินสายถ่ายคลิปภูทรให้พูดนี้ยังหายใจยังเจ็บอยู่เลยอ่ะสวัสดีครับ
มา YouTube ไม่รู้จะดูรายการอะไรมาดูนี่ มีพิธีกรน่ารักตัวอ้วนและแถมมีแกมันอ้วนพีจะแดกขนมจะแดกลูกอมจะแดกโกโก้ก็ยังมี จะแดกอะไรแล้วเขาจะพาไปลอง คติของเขาคือยอมพุงแตกและดีกว่าแดกไม่เป็น จะแดกอันนู้นจะแดกอันนี้จะแดกเข้าไปไม่ใจเย็นน้ำจิ้มซีฟู้ดผสมวาซาบิวาซาบยังไงครับ แดกแมงเข้าไปขึ้นสมองเลยซาดกับหม่อมถนัดแดก